ผม แต้มแรกครับผม คืนวันที่3พฤศจิกายนครับผม พักใหญ่เหมือนกันกว่าจะเจอ เคาะสนิมจริงๆครับว่าคืนนี้ ปัดฝุ่นเคาะสนิมจริงครับ <laughs> ตัวแรกครับผม ตอกติว คนนี้เป็นตอกติวครับผมผลงานตอกติว อยู่ในป่าหญ้าขนครับ ริมถนนเหมือนเดิมครับ ตอกติวมหาเสน่ห์ครับผม สรุปผลงานครับผม3แต้มครับ วันที่3พฤศจิกายนครับผม นี่หลักฐานนี่ครับ ยังเปียกๆอยู่เลย <coughs> เป็นป่ายะขนครับ3แต้มไซส์สวยๆครับ ตอกมหาเสน่ห์นะครับ คืนนี้เป็นผลงานตอกติวครับ ตอกติว <coughs> แมลงเข้าคอ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ตอกมหาเสน่ห์ ตอนนี้ก็ น่าจะ4 ทุ่มกว่าแล้วครับผม โอเคครับ